พบกับ BMW Series 5 นะครับ คันนี้ได้เป็น G30 นะครับผม โฉม G30 LCI M Sport นะครับผม คันนี้นะครับ warranty เหลือถึงปี 28 นะครับผม รถสวยมาก ๆ เลยสีดำนะครับผม body นะครับLCI ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ท่อคู่ด้วยนะครับผม คันนี้เป็น Plug-in นะครับผม 530e ที่ตอบโจทย์นะวิ่งไฟฟ้าล้วนนะครับ แล้วก็ เบรก M Power นะครับผมสวยงามมากๆคาลิเปอร์สีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าเป็น LCI เรียบร้อยแล้วนะครับผมวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ 50 กิโลนะครับผมประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับรถ body เดิมๆเลยสีดำนะครับผมภายในได้เป็นสี caramel brown นะครับผมพวงมาลัยตัวใหม่นะครับมีซันรูฟนะครับเพราะว่าเป็น M Power รถโฉมเนี่ยถูกเปลี่ยนดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกแล้วก็ภายในนะครับภายในเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยจากช่วงคอนโซลหน้านะครับผมพวงมาลัยนะครับเปลี่ยนเป็นก้านใหม่ละเหมือน G30 G10 นะครับผมแล้วก็เป็นจอLCD เต็มแบบเต็มระบบเลย แล้วก็แผง Air Console นะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับมีจอแสดงผลนะครับละเอียดอ่อนมากในการโหมดการขับขี่นะครับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมเป็นfull option เลยนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับผมแล้วก็รถสวยงามมากๆ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ภายในห้องโดยสารได้สะอาดมากและกว้างขวางมากนะครับสำหรับซีรีส์5นะครับผมกระจกนะครับ full option อยู่แล้วออโต้4บานนะครับ ข้างหลังพนักพิง คือบอกเลยว่ารูปทรงดีมากๆซันรูฟนะครับผมเป็นแบบครึ่งหน้านะครับผมคันนี้มีกล้องถอย 360 องศานะครับผมจากโรงงานเลยนะครับผมท้ายหน้าก็คือบอกเลยตรวจ inspection เดิมๆหมดนะครับ เครื่องยนต์นะครับ 240 แรงม้านะครับผมประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 1,729,000 บาทครับ